เคยได้ยินชื่อหนังเรื่อง Them ปี 1954 ไหม ถ้ายังแปลว่าคุณนั้นอาจจะกำลังพลาดราชันแห่งหนังสัตว์นิวเคลียร์ฝั่งตะวันตกที่ดีที่สุดในยุคปรมาณู ส่วนใหญ่หนังสัตว์ประหลาดตะวันตกเนี่ยก็เปิดมาเจอสัตว์ประหลาดเลยใช่ไหม แต่ Them ไม่ใช่ มันเปิดด้วยคดีปริศนาเหมือนกับหนังสืบสวนสอบสวนเรื่องหนึ่งเลย ตำรวจเจอเด็กผู้หญิงช็อกกลางทะเลทราย พูดแต่คำว่า Them Them พวกมัน พวกมัน แล้วก็เจอกับรถพ่วงพังยับ รอยเท้าแปลกๆ หนังค่อยๆบิวอารมณ์ความสงสัย ให้เรานั้นตามสืบไปพร้อมกับตัวละคร พอเฉลยว่าพวกมันคืออะไรนะ ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ พวกมันหรือ Them เนี่ยไม่ใช่มดแค่ตัวเดียวก็ Them อะเนาะแต่มันคืออาณานิคม มีมดทหาร มีราชินีที่วางไข่ได้เป็นพันๆ มันไม่ใช่แค่ภัยคุกคามทางกายภาพ แต่เป็นภัยคุกคามเชิงระบบที่จะขยายพันธุ์จนควบคุมไม่ได้ ซึ่งไอเดียนี้ล้ำมากสำหรับหนังยุคนั้น แถมยังสะท้อนความกลัวต่อคอมมิวนิสต์ที่แทรกซึมในยุคสงครามเย็นได้อีก และฟังเสียงนี้ดีๆนะครับ นี่คืออาวุธลับของมัน มันเป็นเสียงที่น่าขนลุกและติดหูที่สุด หนังใช้เสียงนี้มาบิวก่อนที่เราเนี่ยจะเห็นตัวมด สร้างความหลอนได้แบบไม่ต้องใช้ภาพเลย แถมงานกำกับภาพในฉากท่อระบายน้ำก็ทำออกมาดีมากๆ มืดๆ แคบๆ สร้างความอึดอัดมากๆ แถมหุ่นมดยักษ์ก็ยังเป็น practical effect แบบหุ่น animatronics เลย ไม่ใช่ stop motion ด้วยซ้ำนะครับทำให้มันเนี่ยดูมีตัวตนอยู่จริงและจับต้องได้ เพราะมันอยู่ในฉากเลยไง และที่พีคกว่านั้นก็คือตัวละครมนุษย์ในหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เหยื่อรอดตาย มีทั้งตำรวจ FBI นักวิทยาศาสตร์ และกองทัพ ทุกคนคือมืออาชีพที่ร่วมมือกันอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่หนังที่ตัวละครทะเลาะกันเองทำให้เราหงุดหงิด แล้วก็ไม่มีฉากโรแมนต์ให้เสียเวลาเรื่องราวด้วยทำให้เราอิน และเราจะช่วยพวกเขาได้จริง ๆ แต่ที่ทำให้ Them นั้นเป็นอมตะ คือฉากจบที่ดรเมดฟอร์ดพูดว่าเมื่อมนุษย์เปิดประตูสู่ยุคปรมาณู เราไม่มีทางรู้เลยว่าจะเจออะไรในโลกใหม่นั้น นี่คือคำเตือนเรื่องความรับผิดชอบของวิทยาศาสตร์ และผลพวงที่เราควบคุมไม่ได้ แถมรู้ไหมว่าเอเลียนส์ของเจมส์คาเมรอนเองเนี่ย ก็ได้แรงบันดาลใจบางส่วนมาจาก Them นะครับทั้งโครงสร้างรัง ราชินี ทีมทหารบุกรัง ถ้าอยากรู้ว่า Them เนี่ยเจ๋งขนาดไหน ก็มาดูคลิปเต็มพร้อมวิเคราะห์เจาะลึกกันได้นะครับ ในช่อง Art Talkative นั่นเอง